สวัสดียามเย็นเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ได้มาอีกแล้วสำหรับเศษผ้า เศษผ้าที่เราซื้อมาเป็นกิโล เราเอามาทำหมอนเห็นไหมทุกคน เราเย็บเสร็จปุ๊บเราก็ได้นุ่นมาจากที่เจ้าซูชินางกัดไส้หมอนออกมา ฉันก็ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆทำไงดีล่ะ ฉันก็เอาไส้หมอนมายัดใส่เศษผ้าเย็บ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  นี่ไง เดี๋ยวฉันจะทำเป็นที่นั่งนุ่มๆ เพื่อนๆรอดูต่อไป อะไรซูชิ ซูชิเธอมาเห่าทำไม หาซูชิ เธอมาเห่าทำไม เธอเป็นคนดึงนุ่นออกมาจากหมอน หืมนี่เลย นี่เลย นี่เลยหมอน เชอะ เชอะเดี๋ยวฉันจะได้ที่นั่งใหม่จากเศษผ้าพวกนี้ ไม่ต้องมาตะกุยเลย ไม่ให้เล่นแล้ว อันนี้เอาไว้ให้พี่อากินั่งเล่น โยโย่ นางก็มานั่งเฝ้าหมอนนาง ฉันก็เอาไส้หมอนนางมา <laughs> พอขืนให้นางนางก็ลากไส้ออกมาอยู่ดี ในที่สุดหมอนนางมันก็จะไปกลายเป็นที่นั่งนุ่มๆของพวกเรา
นี่ฟูจิขยันที่สุดเลย
คุณฮาร์ป
ว้าวว้า วทำไมกันเนี่ย
นี่ไง เรากำลังเย็บเบาะนั่งให้พี่อากิไว้นั่ง วาดรูป นี่วิธีการง่ายๆก็คือเอาผ้ามาประกบกัน
ว้าวว้า
ประกบกันเสร็จแล้วก็เย็บหากันใช่ไหม
ว
เย็บเสร็จเมื่อไหร่ก็คือเอาอันนี้มายัดไส้ ยัดไส้เสร็จแล้วก็เย็บปิดให้หมดมันก็จะกลายเป็นแบบนั้น เห็นไหมเหมือนดอกไม้ไหม
ใช่ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บประกอบกันอีกทีนึงมันก็จะกลายเป็นเบาะนั่งนุ่มๆให้อากิไปนั่งวาดรูป
ว้าว
เพื่อนๆก็ทำเองที่บ้านง่ายๆนะคะ เพียงใช้เศษผ้าที่เรามีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ที่เอาไว้ยัดหมอนนะเพื่อนๆก็ลองไปถามดูที่ร้านนะ หรือเพื่อนๆจะใช้เศษผ้าก็ได้นะ เอามายัดไส้นะ เศษผ้าที่เราตัดออกมาจากเสื้อสมมติว่าเป็นเสื้อใช่ไหมอากิ ส่วนที่เป็นแขน ส่วนที่เป็นส่วนเกินก็มายัดไส้ตัวนี้ก็ได้ นะคะทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ดีกว่าเราเอาไปทิ้งทำเป็นเบาะนั่งนุ่มๆสบายๆมาทำงาน
ครับ
diy กันนะคะทุกคน
เย่เย่
เย้ พี่อากินับสิฮับได้กี่ชิ้น
ว้าวได้ตั้งสิบชิ้น
สิบชิ้นเราก็มาเย็บต่อกันเลยทุกคน
ว้าว
อย่าง อย่างนี้เลย
ใช่ไหม
เอาอันนี้มาเย็บใส่อันนี้ แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเรามาดูกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง
เย่เย่ ว้าวว้าวไปถึงไหนแล้วนี่
ค่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องออกมาสวยแน่เลย
ว้าวว้าว พยายามต่อไป
มาช่วยหน่อยจี้
สู้สู้เป็นกำลังใจให้ ช่วยแล้ว สู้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 
โอเค เดี๋ยวเธอก็จะได้นั่งเบาะนั่งนิ่มๆแล้วอากิ
เย่เย่
นี่นะพี่ฟูจิก็ย้ายเป็นสามชิ้นใช่ไหม แล้วคราวนี้มันจะได้สามชิ้นใหญ่ใช่ไหมพี่อากิ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บต่อกันทีละชิ้นอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นเบาะนั่งของพี่อากิเร็วๆนี่แหละ
ว้าวว้าว
ให้นั่งด้วยได้ไหมอะ
นั่งเลยแต่มันจะยุบตัว
เพราะความหนักของอากิใช่ไหม
ถ้าอากินั่งก่อนมันจะยุบก่อน ถ้าฟูจินั่งก่อนมันก็จะยุบเพราะฟูจินั่ง
ให้เท่าไหร่
สิบล้าน
สิบล้าน เบาะนั่งนุ่มๆเนี่ย ให้หลายแท้
ใช่
ใจดีแท้วะ คือซีรวยเนาะค่ะเนาะ ทำเบาะนั่งขายได้อันละสิบล้าน ถ้าอากิมีเงินสิบล้าน อากิจะเอาไปทำอะไร
อืม ก็ทำธุรกิจ
ธุรกิจขายหมอน
ขายทุกอย่างที่ได้กำไร
ขายเบาะนั่ง ถ้าเป็นพี่ฟูจิ พี่ฟูจิจะเอาไปเที่ยวรอบโลก
ใช่ไหม
ใช่ แล้วพี่ฟูจิทำคอนเทนต์มาฝากทุกคน
ว้าวว้าว
ดีไหม
เราเจอกันนะทุกคน
โอเค
กับคอนเทนต์มันๆของพี่ฟูจิ
ได้เลย เราโดนเจียน
ว้าวว้าว
เสร็จแล้วพี่อากิ เอ้ย บอกของพี่อากิได้ล่ะ ดูสิ โอ้โห นุ่ม นั่งสบายของพี่อากิอ่ะ โอเคไหมอากิ ชอบเปล่า
โอเค
สิบล้าน
ได้ตัง
เอาไป
เย่เย่
โอ้โห สวยจังเลย เบาะนั่งสีพาสเทล เหมาะกับอากิเลย เอาไปนั่งวาดรูปให้สนุกนะครับ บุย แถม เย็บเสื้อขาดให้อากิหนึ่งตัว เสื้อหวดที่นางชอบใส่